มะตูมลูกสุดท้ายแล้ว หลังจากเพื่อนเอามาเนาะ แกะเอาเนื้อ มาใส่ข้าวเหนียวได้ มะตูมลูกสุดท้ายแล้ว หลังจากเพื่อนเอามาเนาะ แกะเอาเนื้อ มาใส่ข้าวเหนียวได้ ทางฟดออกออก ลงไปด้วยใบหม่อน ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ลงไปแล้วใบหม่อน น้ำมะตูม นี่แหละจ้ะ รอให้เพิ่นอุ่นๆก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะเพื่อก็ต้องตัดอยู่นะเนาะ ก็ต้องตัดอยู่ จะนำเปลือกไปตากแห้งบัดนี้ผู้ต้มก็ต้มได้บัดผู้ตากแล้ว ผลประโยชน์ของเพิ่น ต้มอยู่แล้ว ใบหม่อนก็ สุกแล้ว มีประโยชน์ ปิดฝาไว้นิดนึง กับประมาณนี้อยู่จังสีล่ะค่ะแต่ละมันบ่มีคลิปอะค่ะ ไม่มีคลิปไม่มีผลงานใดๆที่พอจะ เพื่อนจะคอมเมนต์เพื่อนจะมาติดตามค่ะขอบคุณค่ะ หาแก้วมากินน้ำดีกว่า ได้แล้วแก้วน้ำไม่ไกลตัว แก้วใหญ่ๆอย่างเนาะ อยู่จังสีล่ะค่ะแต่ละมันบ่มีคลิปอะค่ะ ไม่มีคลิปไม่มีผลงานใดๆที่พอจะ เพื่อนจะคอมเมนต์เพื่อนจะมาติดตามค่ะขอบคุณค่ะ เปลือก ได้แล้ว เนื้อมะตูม จะนำเปลือกไปตากแห้ง ลูกเพิ่นก็ทิ้งไปเนาะเฮ้ยว่าสัน ยายบ่ตัดคลิปค่ะพี่น้องตัดยาก ตัดแล้วก็ต้องไป ทำกับ ไปลบกับลายน้ำอีกบางสิ่งบางอย่างที่แวะมา ฟดออกออก ลงไปด้วยใบหม่อน ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ลงไปแล้วใบหม่อนเพื่อก็ต้องตัดอยู่นะเนาะ ก็ต้องตัดอยู่ หาแก้วมากินน้ำดีกว่า ได้แล้วแก้วน้ำไม่ไกลตัว แก้วใหญ่ๆอย่างเนาะ ต้มแล้วค่ะ กะละ ต้มแล้วค่ะ กะละ ใบหม่อนก็ สุกแล้ว กำลังแกะบักตูม มะตูมกำลังแกะมะตูม กำลังแกะมะตูม มันสมุนไพรสมุนไพร ยายอยากกินสมุนไพร ก็จัดเลย เอ้ยว่าสัตว์ ยายบ่ตัดคลิปค่ะพี่น้องตัดยาก ตัดแล้วก็ต้องไป ทำกับ ไปลบกับลายน้ำอีกบางสิ่งบาง เปลือก ได้แล้ว เนื้อมะตูม จะนำเปลือกไปตากแห้ง ลูกเพิ่นก็ทิ้งไปเนาะ เนาะพี่น้อง มืด เพิ่นบอกว่า ภาพก็ให้มันแจ่มแน่เพิ่นว่าเนาะ อยู่จังซี่ล่ะค่ะแต่ละวันบ่มีคลิปอะค่ะ ไม่มีคลิปไม่มีผลงานใดๆที่พอจะ เพื่อนจะคอมเมนต์เพื่อนจะมาติดตามค่ะขอบคุณค่ะ น้ำมะตูม นี่แหละจ้ะ เราให้เพิ่นอุ่นๆก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะเอาเปลือกไปตากแดดค่ะพี่น้อง เปลือกบ่ได้ทิ้งง่ายๆเด้อยังไม่ได้ทิ้งง่ายๆสวัสดีนะคะ ทั่วโลกเพื่อนๆอยู่จังซี่ล่ะค่ะแต่ละวันบ่มีคลิปอะค่ะ ไม่มีคลิปไม่มีผลงานใดๆที่พอจะ เพื่อนจะคอมเมนต์เพื่อนจะมาติดตามค่ะขอบคุณค่ะอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ ที่แวะมา เหลือแค่2 ลูกเนาะค่ะเนาะ เหลือแค่2 ลูก ก็เลยจะแกะ มะตูมไว้เหลือแค่2 ลูกเนาะค่ะเนาะ เหลือแค่2 ลูก ก็เลยจะแกะ มะตูมไว้ ใบหม่อนก็ สุกแล้ว ต้มแล้วค่ะ กะละสมุนไพรสมุนไพร ยายอยากกินสมุนไพร ก็จัดเลย อยู่จังซี่ล่ะค่ะแต่ละวันบ่มีคลิปอะค่ะ ไม่มีคลิปไม่มีผลงานใดๆที่พอจะ เพื่อนจะคอมเมนต์เพื่อนจะมาติดตามค่ะขอบคุณค่ะ มะตูมลูกสุดท้ายแล้ว หลังจากเพื่อนเอามาเนาะ แกะเอาเนื้อ มาใส่ข้าวเหนียวได้ ที่แวะมา น้ำมะตูม นี่แหละจ้ะ รอให้เพิ่นอุ่นๆก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะ น้ำมะตูม นี่แหละจ้ะ รอให้เพิ่นอุ่นๆก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะ เปลือก ได้แล้ว เนื้อมะตูม จะนำเปลือกไปตากแห้ง ลูกเพิ่นก็ทิ้งไปเนาะคนทั่วโลก ก็ลืมเปิดหน้าต่างกำลังแกะบักตูม มะตูมกำลังแกะมะตูม กำลังแกะมะตูม มันทั่วโลก ก็ลืมเปิดหน้าต่าง ต้มแล้วค่ะ กำลังเลยว่าสัตว์ ยายบ่ตัดคลิปค่ะพี่น้องตัดยาก ตัดแล้วก็ต้องไป ทำกับ ไปลบกับลายน้ำอีกบางสิ่งบางมีประโยชน์ ปิดฝาไว้นิดนึง กับประมาณนี้เหลือแค่2ลูกเนาะค่ะเนาะ เหลือแค่2ลูก ก็เลยจะแกะ มะตูมไว้ได้ที่แล้วก็จะคงจะได้ใส่แก้ว การทำคลิปตัดต่อคลิปก็บ่ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคอนเทนต์ใกล้ตัวทำไปเลย น้ำมะตูม นี่แหละจ้ะ รอให้เพิ่นอุ่นๆก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะได้ที่แล้วก็จะคงจะได้ใส่แก้ว การทำคลิปตัดต่อคลิปก็บ่ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคอนเทนต์ใกล้ตัวทำไปเลยเอาเปลือกไปตากแดดค่ะพี่น้อง เปลือกบ่ได้ทิ้งง่ายๆเด้อยังไม่ได้ทิ้งง่ายๆสวัสดีนะคะ ทั่วโลกเพื่อนๆเปลือก ได้แล้ว เนื้อมะตูม จะนำเปลือกไปตากแห้ง ลูกเพิ่นก็ทิ้งไปเนาะ โอ้ยภาพบ่ชัดเจน ขอบคุณนะคะที่รับชม <laughs> ยายก็ หาแก้วมากินน้ำดีกว่า ได้แล้วแก้วน้ำไม่ไกลตัว แก้วใหญ่ๆอย่างเนาะ เปลือก ได้แล้ว เนื้อมะตูม จะนำเปลือกไปตากแห้ง ลูกเพิ่นก็ทิ้งไปเนาะ น้ำมะตูม นี่แหละจ้ะ รอให้เพิ่นอุ่นๆก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะเหลือแค่2ลูกเนาะค่ะเนาะ เหลือแค่2ลูก ก็เลยจะแกะ มะตูมไว้ เนาะพี่น้อง มืด เพิ่นบอกว่า ภาพก็ให้มันแจ่มแน่เพิ่นว่าเนาะ เหลือแค่ สองลูกเนาะค่ะเนาะ เหลือแค่สองลูก ก็เลยจะแกะ มัดตูมไว้ เหลือแค่ สองลูกเนาะค่ะเนาะ เหลือแค่สองลูก ก็เลยจะแกะ มัดตูมไว้ มีประโยชน์ ปิดฝาไว้นิดนึง กับประมาณนี้ข้างฟดออกออกอยู่ ลงไปด้วยใบหม่อน ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ลงไปแล้วใบหม่อนอยู่จังซี่ล่ะค่ะแต่ละวันบ่มีคลิปอะค่ะ ไม่มีคลิปไม่มีผลงานใด ๆ ที่พอจะ เพื่อนจะคอมเมนต์เพื่อนจะมาติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมา